เดวิสทัวร์ นี่ครับ จะมาแลกตังค์ครับ ไทยเป็นมาเลเซียริงกิตครับ We gonna exchange money Thai baht to uh, Malaysian ringgit แลกมาเลเซียริงกิตครับ
เอ้ยของพี่ของพี่อัว
rate เท่าไหร่ครับผม
rate เท่าไหร่คะตอนนี้
โอเค
เจ็ดสิบหก
เอาของของเธอเท่าไหร่
หกพัน
เก้าพันครับ
เฮ้ย ไปไง เครียดพกทั้งกระเป๋าตังค์
อันนั้นเท่าไหร่ อันนั้นเท่าไหร่
หกแล้วค่ะ เราต้องใช้ไม่หรอ
มาเลเซียริงกิตตอนนี้อยู่ที่
เจ็ดจุดหกหก
เจ็ดจุดหก
เจ็ดจุดหกหก
ใช่ไหมครับ มาเลเซียริงกิต
อ๋อเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดเจ็ดหกโอเคครับ
แรง
ก็คือหนึ่งร้อยเอ่อ หนึ่งร้อยบาทนี่
ถ้าเกิดเจ็ดจุดเจ็ดหกบาทนะครับจะได้หนึ่ง
อ๋อเจ็ดจุดเจ็ดหก
ให้หนึ่งริงกิต
บาทเท่ากับหนึ่งริงกิต
ริงกิต
ถ้าเกิดร้อยหนึ่งก็เท่า
แล้วกี่ริงกิตเป็นหนึ่งดอลครับหนึ่งดอลลาร์
อันนี้มัน ช่วยกันเพราะว่าเราใช้ค่าไทย
อ๋อครับผม
อ๋อ
ปกติถ้าเราจะเอา บ้านเราเราก็จะพูดว่า
อืม seven point seven six uh, equal one Malaysian ringgit.
ฉันจะรวมด้วยว่ะ
Kin Money Exchange.
ได้ อุ้ยหลายบาทอยู่เหมือนกันนะเป็นพัน
แบงก์เนการามาเลเซีย
นั่นน่ะเป็นแบงค์ใหญ่อะห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบแต่ก่อนนั้นเลขยังไปห้าร้อยนะเมื่อก่อนอ่ะ
ของลูกอะเออมีแบงค์ห้าสิบ
อ๋อมันมีใหญ่กว่าห้าสิบอีกแล้วฮะ นี่ครับ อันนี้สถานีรถไฟใช่ไหม
ต้องเติมคะแนน
Welcome to train station
มาขอด้วย
in หัดใหญ่ ครับ We gonna buy the ticket to um ปีนัง First we have to X-ray, no weapon allowed.
เมียวเมียว
สแกนหมูปิ้งได้ไหมสแกนหมูปิ้ง
เออใส่
ไงวะ อาชะ อยู่ร้อยเดียวอ่ะพอไหม
อ๋อเออมันไม่ถึงร้อยนี่ สามอะค่ะ
ตั๋วเท่าไหร่ครับพี่ ยี่สิบบาท
เจ็ดสิบ
อ๋อเจ็ดสิบ ขอโทษโทษ ก็ the price is about seventy บาท or is about two dollar for หัดใหญ่ to ไปไหนปีนัง
ประดังค่ะ
ปะดังเบซา
ด่านประดังเบซา ใช่ไหม เดินข้ามแม่น้ำ ไปแล้วใช่ไหม ขายอะไรกันอ่ะ พี่อูทำรายการ เป็นไงบ้างขาขาดยังอุ้ยทำไมผอมลงวะ ไม่กินข้าวไงตอนเจ็บขาเนี่ยไม่ได้กินเลย
นี่ครับสุไหงโกลกประดังเบซาครับ
ไปดึงโกโปรให้หน่อย
นี่ครับ สภาพรถไฟไปประดังเบซาครับ มีแอร์เย็นครับ Air conditioner only seventyบาท
ไปแอน
Let's go ลุย ก็ผ่านด่านตมมาเรียบร้อยครับ After immigration we have to connect the train to Penang from uh Padang Besar by Butterworth Butterworth train.
Three person.
Three person to Penang.
ปีนัง โอเค
Okay.
อ่ะหนูอะ
เท่าไหร่
สามสิบสี่ยี่สิบใช่ไหมสามสิบสี่อะไร
สามสิบสี่ยี่สิบ
สามสิบสี่ยี่สิบ
thirty four
thirty four
three four dollar เอ่อ ringgit
เอ้ยเรามีเรามีเศษนะ ใช้แบงค์ย่อยให้หมด ก่อนไหม
three four ringgit ไป Butterworth train
อะไรของใคร
ไปเอ่อ B word Butterworth train.
ขอดูหน่อยมันมีที่จริงมันมีเศษไง อันเนี้ยเขาจะได้ทอนให้พี่อูมาเป็นไอ้นี่ไง
Thank you. Go go down. Oh, how much?
Forty cent.
One ringgit.
Forty cent.
มีออนห้าสิบ ริงกิต
One percent forty cent.
Okay, thank you.
E M Commuter
ดึงโกโปรออกมา
Padang Besar to Butterworth adult single the price is eleven Malaysia ringgit นี่ครับ ก็ตกประมาณ เจ็ดสิบ
แต่เอาเมียวออกมา
แปดสิบบาท เจ็ดสิบ บาทครับ to จากปะดังไปบัตเตอร์เวิร์ด ไปปะนังปีนังครับผม